โรงเรียนกุดชุมวิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า มีเนื้อที่ หนึ่งร้อยสอง ไร่ สาม งาน สามสิบหก ตารางวา มีนายกุศลแสงพันธ์ เป็นครูใหญ่คนแรก โรงเรียนมีตราสัญลักษณ์เป็นรูปจำลองศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอำเภอกุดชุม ภายใต้รัศมีเก้าแฉก ตั้งอยู่บนฐานบัวหงาย และมีอักษรย่อกชกำกับ อักษรย่อโรงเรียน กจุด ชจุด อัตลักษณ์โรงเรียน จิตอาสาจัญญางาม เอกลักษณ์โรงเรียน ภูมิทัศน์สวยงาม ปรัชญาโรงเรียน ตั้งใจอบรมสั่งสอนศิษย์ให้มีความรู้คู่คุณธรรม คำขวัญโรงเรียน ประพฤติดี มีวิชา สามัคคี มีวินัย คติพจน์ สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีคือผู้เจริญ สีประจำโรงเรียน เขียวขาว ต้นไม้สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน ต้นราชพฤกษ์ พระพุทธรูปประจำโรงเรียน พระพุทธราชธรรมสุธี ปัจจุบันมีอาคารเรียนถาวรจำนวนสี่หลัง ได้แก่ อาคารหนึ่งราชพฤกษ์ อาคารสองนิรุบล อาคารสามอินทนิน อาคารสี่รวงผึ้ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนายจงมิตรศรีชัย เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีรองผู้อำนวยการห้าท่าน ดังนี้ นายกิติศักดิ์อินชัย รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นายจักรพลกลางมณี รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ นางสาวรัตยาโฉมเฉลา รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นางสุภัตราชัยบัวริน รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป ร้อยเอกสุริยะสุภกรแสนโท รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนกุดชุมวิทยาคม จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียน ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง เกิดความรัก ความสามัคคี และมีการทำงานเป็นหมู่คณะ เช่น กิจกรรมบุญคูณลาน สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม
ว่าสาชนองอาจสิวอาจสิโนวันนี้โพธิญาณ
กิจกรรมตุ้มโฮมเขียวขาวคืนสู่เหย้า ห้าสิบ ปี เป็นการจัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา โดยนำเงินที่ได้ไปจัดซื้อสปริงเกอร์ในสนามฟุตบอล สนับสนุนการจัดตั้งวงดนตรีลูกทุ่ง
ยังไงหล่อมาใจทั้งสองคนถ้าได้เป็นแฟนสักคนใจฉันคงละลายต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 ายเอาฟินจังเลยเธอ
และสร้างสวนพฤกษศาสตร์ จากการบริหารงานและการจัดการศึกษาของโรงเรียนกุดชุมวิทยาคม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรากฏผลงานเป็นที่ประจักษ์ ดังนี้ ด้านสถานศึกษา โรงเรียนกุดชุมวิทยาคม ได้รับรางวัลเหรียญทอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ รางวัลโอเบกอวอร์ด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทเกียรติบัตรดีเด่น จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ด้านผู้บริหาร นายจงมิตรศรีชัย ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ ผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทอง ด้านบริหารจัดการ ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง รางวัลโอเบกอวอร์ดระดับชาติครั้งที่สิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายกิติศักดิ์อินชัย รองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ รองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น จากสมาคมรองผู้อำนวยการสถานศึกษา การศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวรัตยาโฉมเฉลา รองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ รองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น จากสมาคมรองผู้อำนวยการสถานศึกษา การศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านครูผู้สอน คุณครูทิชยาอายุยืน ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม กิจกรรมแนะแนว ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลโอเบกอวอร์ดระดับชาติครั้งที่สิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณครูวิโรจน์คำจันทร์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศเหรียญเงินด้านวิชาการ ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลโอเบกอวอร์ดระดับชาติครั้งที่สิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านผู้เรียน นางสาวพีรชยาช่างชัย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ได้รับทุนการศึกษาพระราชทาน ภายใต้มูลนิธิการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร มทส รุ่นที่ สิบสาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าเฝ้ารับพระราชทานทุนการศึกษาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ ศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา นางสาวอัชราจันทมาศ และนางสาวจารุพัฒน์ทองน้อย ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันตอบปัญหากฎหมายเนื่องในวันรพี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดยโสธร และเป็นตัวแทนของจังหวัดยโสธร เข้าร่วมการแข่งขันระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่จังหวัดนครราชสีมา ทีมกุดชุมวิทยาคมฟิล์มได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดจากการประกวดคลิปวิดีโอสั้นในโครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ได้รับรางวัลชนะเลิศกีฬาเซปักตะกร้อชายรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีในการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเป็นตัวแทนจังหวัดเข้าร่วมแข่งขันระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดสุรินทร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศฟุตบอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีในการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเป็นตัวแทนของจังหวัดเข้าร่วมแข่งขันระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดสุรินทร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดชายและหญิงในการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเป็นตัวแทนจังหวัดเข้าร่วมแข่งขันระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดสุรินทร์ นางสาวแอนเจลิน่าศรีชุมนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ชนะเลิศการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol รุ่นที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดนครราชสีมา นายวัชรพงษ์คำแสง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อ วิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข หลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งหมดนี้คือความภาคภูมิใจของโรงเรียนกุดชุมวิทยาคม ที่มุ่งมั่น ตั้งใจ ให้โรงเรียนเป็นสถานศึกษาที่ให้ความรู้ พัฒนาการศึกษา เพื่อให้ก้าวไปสู่การเป็นสถานศึกษาชั้นนำ พัฒนาสู่โรงเรียนมาตรฐานสากล
กุดชุม วิทยาคม งามสมสถาบันใหญ่ล้ำ